บุคคลสี่จำพวก พระผู้มีพระภาคได้ตรัสแก่พระเจ้าปเสนทิโกศลว่า มหาราช บุคคลสี่จำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลก บุคคลสี่จำพวกเป็นไฉน บุคคลสี่จำพวกคือ หนึ่ง บุคคลผู้มืดแล้วมืดต่อไป สอง บุคคลผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป สาม บุคคลผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป สี่ บุคคลผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไป มหาราช ก็อย่างไร บุคคลชื่อว่ามืดแล้วคงมืดต่อไป มหาราช บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำ คือในตระกูลจันทาน ตระกูลพาล ตระกูลจักสาร ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทอยากเยื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู เตี้ยค่อม ขี้โรค ตาบอด ง่อยกระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าว น้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่และประทีปโคมไฟ เขาซ้ำประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจา ใจ ครั้นเขาประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจา ใจแล้ว ครั้นตายไป ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาต นรก มหาราช บุรุษพึงไปจากความมืดทึบสู่ความมืดทึบ หรือพึงไปจากความมืดมัวสู่ความมืดมัว หรือพึงไปจากโลหิตอันมีมลทินสู่โลหิตอันมีมลทินฉันใด มหาราช ตถาคตกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น มหาราช อย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วคงมืดต่อไป มหาราช ก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป มหาราช บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลอันต่ำ คือในตระกูลจันทาน ตระกูลพาล ตระกูลจักสาร ตระกูลทำรถ หรือตระกูลเทอยากเยื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทรามไม่น่าดูเตี้ยค่อมขี้โรคตาบอดง่อยกระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีข้าวน้ำเครื่องนุ่งห่มยานพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟ แม้กระนั้นเขาก็ประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจา ใจ ครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจา ใจแล้ว ครั้นตายไป ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มหาราชบุรุษพึงขึ้นจากแผ่นดินสู่บัลลังก์ หรือพึงขึ้นจากบัลลังก์สู่หลังม้า หรือพึงขึ้นจากหลังม้าสู่คอช้าง หรือพึงขึ้นจากคอช้างสู่ปราสาทแม้ฉันใด มหาราชตถาคตย่อมกล่าวว่าบุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น มหาราชอย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้มืดแล้วกลับสว่างต่อไป มหาราชก็อย่างไรบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป มหาราชบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลสูง คือในสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลคหบดีมหาศาลอันมั่งคั่งมีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงามน่าดูน่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าวด้วยน้ำเครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่และประทีปโคมไฟ แต่เขากลับประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจา ใจ ครั้นเขาประพฤติทุจริตด้วยกาย วาจา ใจแล้ว ครั้นตายไป ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก มหาราชบุรุษลงจากปราสาทสู่คอช้าง หรือลงจากคอช้างสู่หลังม้า หรือลงจากหลังม้าสู่บัลลังก์ หรือลงจากบัลลังก์สู่พื้นดิน หรือจากพื้นดินเข้าไปสู่ที่มืดแม้ฉันใด มหาราชตถาคตกล่าวว่า บุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น มหาราชอย่างนี้แลบุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วกลับมืดต่อไป มหาราช ก็อย่างไร บุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไป มหาราช บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้เกิดมาภายหลังในตระกูลสูง คือในสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าว ด้วยน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอน ที่อยู่ และประทีปโคมไฟ เขาย่อมประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจา ใจ ครั้นเขาประพฤติสุจริตด้วยกาย วาจา ใจแล้ว ครั้นตายไปย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ มหาราช บุรุษพึงก้าวไปด้วยดีจากบัลลังก์สู่บัลลังก์ หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากหลังม้าสู่หลังม้า หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากคอช้างสู่คอช้าง หรือพึงก้าวไปด้วยดีจากปราสาทสู่ปราสาทแม้ฉันใด มหาราช ตถาคตย่อมกล่าวว่า บุคคลนี้มีอุปมาฉันนั้น มหาราช อย่างนี้แล บุคคลชื่อว่าเป็นผู้สว่างแล้วคงสว่างต่อไป มหาราช บุคคลสี่จำพวกนี้แล มีปรากฏอยู่ในโลก ดังนี้